อ่ะแม่เห็นรักลูกเท่ากันเลย แม่ไม่เห็นตามใจพวกหนูบ้างเลยอ่ะ
โอ้ยแม่ลำเอียงเหรอแม่อาจจะทำไปไม่รู้ตัวลูก
ตองติงโชว์ ไถไป ถูกไหม ถอยไปถอยไปเลยจะนั่งคนเดียวอะไปเลย
ไม่เอา
ถอย
ไป
ไปเลยไม่
โอ๊ ย
อะไรไม่ไปไม่ไป
ไม่ไป
ตัวเองเจ็บ
ตัวเองมาทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรเนี่ยออกไป
อิงติง
เลย โอ้
ไปก็ได้
ย เสร็จเรานั่งคนเดียวสบายเลยไม่มีคนมากวนด้วย แม่
แม่เมื่อกี้น้อง
โกโกติงอ่ะ
ไล่หนูออกจากเสือ
ไปเดี๋ยวแม่จัดการให้ เกิดอะไรขึ้นโกโกติงลุกขึ้นมา ทำไมไม่แบ่งพี่เขานั่งล่ะ
ก็หนูบอกว่าหนูขอนั่งด้วยหนูก็ไม่ได้ตะโกนแล้วพี่ๆเขาก็บอกว่างั้นไปก็ได้แล้วพี่เขาก็ไปเลย
ไม่ใช่โกโกติงไม่ได้พูดแบบนี้โกโกติงบอกว่าให้พี่ออกไปเลยใช่ไล่เลย
โหทำไมต้องโกหกด้วยอ่ะ
เดี๋ยว อยากนั่งนั่งเลยค่ะแบ่งกันนั่งไปแม่จะไปทำกับข้าว นั่งกันดีๆนะ
เราจะเล่นใช่ ไอ้เล่นด้วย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 เฮ้ยขอเล่นหน่อยโกโกติงห้ามเล่นไม่ให้เล่น
โอ๊ย
อย่า
โกโกติง
โกโกติ
โอ๊ ยเจ็บอ่ะ พี่จะไปฟ้องแม่
จะไปฟ้องแม่จริงๆด้วย ไปแม่ สนุกมากเลยอ่ะเล่นคนเดียวสนุกกว่าเล่นกับคนอื่น ไป โหสนุกจังเลย โกโกติง
ทำไมทำแบบนี้
ทำไมต้องแย่งคนอื่นเล่นด้วย
ตาพี่เล่นบ้าง
ทำไมตามพี่เล่นมั่ง
ใช่
ออกไป
เสียงดังไปถึงบ้านเลยลูกเกิดอะไรขึ้น
แม่
ก็น้องอะน้องมาผลักหนูแล้วน้องมันก็ไม่ให้หนูเล่นเซิร์ฟสเก็ตอะ
ไม่ใช่หนูจะเล่นเพราะว่าพี่ๆอ่ะเขามาเล่นแล้วหนูก็ขอเล่นแล้วพี่เขาก็ไม่ให้
จริงๆไม่ใช่น้องอะพูดไปเรื่อย
โอ้โห
ไม่ใช่ตัวเองนั่นแหละโกหกโกติง
เอาอย่างนี้เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องเล่นก่อนโกโกติง
แม่
แม่ให้น้องเล่นนานแล้วอ่ะไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะ อะไรยังไม่ได้เล่นเลยพี่เล่น
ให้น้องเล่น ก่อนแล้วเดี๋ยวโกโกติงค่อยมาให้โกโกพี่สองคนนะ
หนูไม่ได้เล่นพอดีอ่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่ยอม
เดี๋ยวน้องก็เล่นนะ
โหแม่ลำเอียงนะบอกไว้อ่ะ
ไปนั่งกันเถอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยก็ต้องเราไปแบ่งกันป่ะ
ได้นี่ผงเลยย่ะ
อุ้ย
อะไรอะไรอะไร
หนึ่งสอง
โอ้ย เฮ้ยขยับขยับขยับกินเลยกินเลยเปิดเลย
ขยับขยับขยับ
อุ้ยหอมมากเลย
เอา ขอกินหน่อย
ไม่โอ้ยโกโกติงเอามา
โกโกติงเอามาเอามา
โอ้ย
โอ๊ยเนี่ยมันตกเต็มพื้นไปหมดเลย
ตกไปหมดเลย
พี่จะไปฟ้องแม่เพราะว่าตัวเองทำแบบนี้ไง
จะฟ้องแม่จริงๆแล้ว เอาก็ไม่ช่วยให้ติงกินเองอ่ะ
ไม่ หยุดพูด
ใบไม้ร่วงที่บ้านเต็มเลยเก็บไงก็ไม่หมดกุ้มใจจริงๆเลย
แม่
ว่ายังไง
โกโกติงทำอีกแล้วอ่ะ
ใช่แย่งมาม่าหนูแต่หนูไม่ได้ทำตกนะ
เอามา
แต่หนูไม่ได้ทำตกนะ
เออใช่เนี่ยโกโกติงนะเอาไปหมดแล้วพวกหนูก็ไม่ได้กินเลยกำลังจะกินน่ะ
ใช่หนูไม่ได้กินเลย
ไม่เป็นไรน้องยังเล็ก
หนูย้ำด้วยนะว่าหนูไม่ได้ทำตกจริงๆ
แม่ ใช่ยายาไม่ได้ทำตกจริงๆ
โกโกวาเป็นคนท
ก็ไม่เป็นไรน้องยังเล็กน้องอาจจะทำพลาดไปก็ได้ไม่ได้
ไม่น้องโยนอย่างนี้เลย
น้องไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวโตละช่วยแม่เก็บใบไม้ด้วย ใบไม้ตกเต็มบ้านเลยเก็บ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
เก็บเร็ว อ่ะเอาไปเอาไปเอาไปเก็บ
ำแม่มันเยอะเกินนะ
มันเยอะเกินหนูรับไม่ได้อ่ะแม่เอาคืนไปเลยอ่ะไปเร็วยายาไป
ฝากด้วยฝาก
โตแล้วไม่ช่วยแม่เก็บเลย เอ๊ะขนมเราก็มีแค่ชิ้นเดียวแล้วลูกเรามีตั้ง3 คนเราจะให้ใครดี
แม่หนูขอกินหน่อย
โอ้ยโกโกติงอยากกินเหรอ
ค่ะ
อ่ะแม่ให้ก่อนก็ได้เดี๋ยวแม่จะไปซื้อให้พี่2 คนเขาใหม่
ค่ะ
แม่
แม่
หนูอยากได้
หนูกิน
อ่ะหนูขอกิ
หนูอยากได้หนูอยากกิน
น
เดี๋ยวก่อนนะพอดีแม่ให้โกโกติงไปแล้วให้ไปก่อนเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ใหม่นะ
แม่แต่ว่ารอบที่แล้วแม่ก็ให้น้องตลอดเลยอ่ะ
แม่ทำไมแม่ชอบลำเอียงอ่ะ
ตลอดเลยอ่ะแม่ไม่เห็นนะให้หนูกับยาย่าเลยอ่ะให้แต่โกโกจริงอ่ะแม่เห็นรักลูกเท่ากันเลย แม่ไม่เห็นตามใจพวกหนูบ้างเลยอ่ะ
โอ้ยแม่ลำเอียงเหรอแม่อาจจะทำไปไม่รู้ตัวลูก เอาอย่างนี้เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องให้น้องเล่นก่อนโกโกติง
แม่ น้องเล่นนานแล้วทำไมอ่ะแม่เป็นคนทำ
ก็ไม่เป็นไรน้องยังเล็กน้องอาจจะทำพลาดไปก็ได้ไม่ได้
ไม่น้องโยนอย่างนี้เลย
น้องไม่ได้ตั้งใจ
ทุกรอบเลยแม่อ่ะ
แม่ไม่เห็นรักหนูเหมือนรักโกโกติงเลยอ่ะ
โอ้แม่ขอโทษเอาอย่างนี้นะโกโกติงงั้นเดี๋ยวแม่แบ่ง3 คนนะต่อไปแม่สัญญา ว่าแม่จะแบ่งให้ครบทุกกันเดี๋ยวก่อนโกโกติงยืนพี่2 คนเขาร้องไห้แล้วเห็นไหมโอ้แม่ขอโทษแม่ขอโทษต่อไปอ่ะ แม่จะไม่ลำเอียงแล้วแม่จะรักลูกทุกคน เอาอย่างนี้เดี๋ยวแม่จะไปซื้อเพิ่มให้ตอนนี้แบ่งกันไปก่อนนะจริงๆแม่รักทุกคนเลยไม่ต้องร้องไห้นะ ไม่ต้องร้องไห้นะโกโกติงรักพี่ด้วยนะ คลิปนี้เป็นเพียงการแสดงนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนจริงๆนะคะแม่นะคะรักลูกเท่ากันทุกคนเลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะใช่ค่ะ เท่ากัน
subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายทุกคนขนมอร่อยมาก
บ๊ายบาย บ๊ายบายคุณถ้าใครดูตอนกลางคืนนะคะ
ยั่วสุดๆเลย <laughs>